สบายดี จักอยู่ทางใดบัดนี้ลี่เพิ่นน่ะ คนหน้าใกล้เพิ่นว่าอ้าของคือปิ่นหัวขึ้นหัวลงบัดนี้ คนหน้าใกล้ว่าปลาแล้วน่ะวุ่นๆอยู่ในลี่แล้วน่ะจังซั้น วุ่นๆอยู่มันอยากลงนั่น ไปเอาแหน่เราว่าแล้วนั่น อันคนหน้าใกล้น่ะมาบอก ข่อยน่ะบ่ได้เอาเราว่าข่อยเป็นคนซื่อเราว่าข่อยเอาแต่หอยเราว่าปลาน่ะข่อยบ่ได้เอาเราว่าจังซั้นข่อยย้านคนลักกลางคืนเราว่า เจ้าผู้เป็นพี่น้องกันน่ะมาแวะเอามือให้เราแหน่เพิ่นว่าจังซั้นหั้นนะพี่น้อง นักเรียนสิมาแวะเอามือให้เพิ่น อันก็ไปยืมเอาอัน ถุงแยงน้ำเพิ่นนี่แหละจักอยู่ไสต้อนลี่นะบ่ฮู้พี่น้อง อยู่ทางใดแหละ ของน่ะก็เงี่ยงข้างเดียวพี่น้องเอ้ยถือนะ ค่ำเลยได้แต่ว่าอยู่พุ่นบ่จักป๊าดโธ่ หึ เสียงหยัง มันก็สิอยู่สุดบ่ได้เนาะตอนพี่น้องมันก็อยู่สุดไถนาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยมันสิอยู่เทิงมันก็บ่แม่นแล้ววะ พู้นแหละพู้นแหละ ป๊าดโธ่ ตอนลี่มันก็อยู่สุดอันอยู่ปลายน้ำพี่น้องเนาะอยู่ อยู่ปลายน้ำอยู่อยู่สุดน้ำ โอ้ยว่าอยู่ใกล้ๆลืมถามเขาเจ้าว่าอยู่หม้องใดบัดนี้โอ้ย สิได้กลับเมือดีดอกได้บัดนี้นะ มันก็อยู่พู้นแล้วลี่ตอนพี่น้องเอ้ยโอ้ผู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 ้ ผู้อยู่ห้วยผู้ อยู่บนป่าไม้ดำๆพุ่นน่ะพี่น้อง ป๊าดที่โธ่ พี่น้อง แต่งมายะแล้วมันขับเลยพี่น้องบัดนี้นะ สิได้บ่มาเด้ พุ่นน่ะ ค่ำเลยพี่น้อง สิได้บ่ไป กระเทินได้มาน่ะยามซะ พี่น้องบรรยากาศ คือย้านอะไรแนวพี่น้องบัดนี้สิยามเป็นบ่ตอนน่ะ แต่ว่าน้ำแห้งยามบ่เป็นกัน เสียเที่ยวสิเด้อพี่น้อง ป๊าดขนาดจะประขาดส่ำแผ่นดินไหวพุ้น มันบ่แม่นลงมาใกล้ลงมาไกลๆ นางละว่าอยู่หม้อๆ ว้ายจะมา อันนี้ห้วยพี่น้องห้วยใหญ่อันนี้นะ นี่นะ มันบ่มา มันบ่นำออกมาบ่ผู้เจ้ามันน่ะ ป๊าดโธ่ คือสิยามเป็ดนี่เนี่ย ปลาหลายๆพี่น้องว้ายปลานะพี่น้องปลานะมันได้ปลานะนะนะมันได้ปลานะปลาโธ่ แม่นความมันเว้าอีหลีปลาหลายอีหลี พุ่นน่ะ อยากลงอยากขึ้นบ่ปลานะ น่ะพี่น้องนั่นๆๆๆๆๆๆมีแต่ปลาเข็งพี่น้อง นั่นๆๆแต่ปลาเข็ง สิยามมันได้เป็ดพี่น้องมื้อนี้นะ อืม ไปทางใด ทางพี่บ่ อ๋อพู้ๆลงทางพู้น โอ้ ทางเขาทางพู้นมีแยงเออเปิดเอา เปิดเอาในก้นมันพี่น้อง เราต้องข้ามกลับคืนอีก โอ๊ย ปลดหมวกออกก่อน ให้มันมาผู้มีเสียงรถ มาก็ดีคือกัน มีหมู่ นางสิบ่อั่น พักกล้องเนาะว่าเราสิ ย้านมันบ่เบิด ย้านมันบ่เบิดเวลาหั้นนะ เราสิถ่ายจบในนี้แหละ เราสิบ่ค่อยเว้าดังเด้อ อยู่ผู้เดียวเด้อ อืมพี่น้อง ไม่ใช่ หอยก็พอหอย เราก็เยิงเบิ่งก่อนเลยเนาะพี่น้อง ไปไสทางใด ไหลไปแต่พี่แล้วบ่ อยู่เด้ อุ๊ยก็ธรรมดาก็บ่ได้หลายเนาะพี่น้องแต่เฒ่าอันนั้นเว้าว่าหลาย เฒ่าอันนั้นน่ะ ผู้บอกว่าหลายอันนั่งสิตัดกล้องเนาะพี่น้องว่าบ่มีมือจับพี่น้องเนาะ ก็จะท่าเบิ่งมันเฮาเอาเอาแล้วจั่งเบิ่ง นี่เด้ สี่นาที เด้พี่น้อง ได้ก็บ่หลายปานใด หากเฒ่าผู้บอกน่ะว่าได้ ว่าหลาย เขาก็ลงมาเบิ่ง ได้ปลาข่อตัวหนึ่งนี่เด้ แล้วก็ปู มีแต่กุ้งกับปลาซิวพี่น้องปลารด โอ้ยเฒ่าอะนะเว้าว่า หั้นน่ะปลาน่ะหลายอีหลี อันเฒ่าผู้นาใกล้เลาบอกเลาว่า ไปเอาแหน่เลาปลาถูกต้อนน่ะหลายๆเลาว่า โพดเด้อพี่น้อง ท่วมรั้ว ปลามันอยากขึ้นนี่นะมันวุ่นๆอยู่ แถวนี้เขาว่ามีอัน อันนั้นนะพี่น้องมันค่ำมันมืดเลย คิดคิ้วเลยแถวนี้นะ โอ้ย กล้องเราเป็นหยังพี่น้องอันนี้นะยังบ่ติด กลับเลยพี่น้อง ร้อนเด้ เสียงเขียดไอ้ในห้องค่ำเด้อพี่น้องเอ้ยค่ำแล้วได้ แต่นางยังอยู่ป่าผู้เดียวนางอยู่ เห็ดปวกบ่บ่แถวนี้นะ ออกก็บ่กล้าเก็บพี่น้อง อิหยังอันนั้นนะดำๆ แถวนี้หม้องนี้นี่ติ อันพ่อนาตาลีซื้อพี่น้อง ถ้าเป็นบาทก็หมื่นบาทซื้อเป็นดินซื้อดินหั้นนะหมื่นหมื่นบาทก็กว้างแล้วไปก็เป็นเวิ้ง เวิ้งอันห้วย บักใหญ่เลยเป็นเวิ้งส่ำหมู่บ้านพู้นแหละเวิ้งบักใหญ่เลย ก็ลูก ก็ปันกันจนคู่เบิดคู่คนหั้นนะ ปันให้กันคนละคนคนละคน บัดนี้เพิ่นก็ขาย แบ่งขาย แบ่งขายก็ส่ำ อัน ส่ำราคาซื้อหั้นล่ะซื้อก็หมื่นหนึ่งขายก็หมื่นหนึ่ง จบคลิปแล้วบ่ฮอดไสแล้ววะ ลืมลืมนาทีเลย หาบ่อนเก่าพี่น้อง ถ้าแม่นพ่อใหญ่น่ะบ่บอกว่ามายามต้อนให้หลานเจ้าเนี่ยนะ ฮอดเฮือนแล้วพุ่นนี่บ้านนี้นะ ฝนก็ตกพอดี ที่จริงก็ไปบอกเขามายามเองก็ได้พี่น้อง หากแต่ว่า นางก็อยากได้คลิปบ่แม่นหยังดอก ก็เลยว่าดันด้นมา ไกลก็มาค่ำก็มาว่าซั่นซะพี่น้อง อันใดก็อยากได้คลิป อยากให้ เอฟ ซี เบิ่ง ค่ำเลยเด้อผู้ ทางมือเฮาได้อันนั้นน่ะ แนมงวกคือลังครัวบ่เป็นตาย้านมืดบ่มืดไผสิอยากลงไปนี่พี่น้องโอ้ย ค่ำเลย พ่องูใหญ่จะได้บ่มีดก็บ่ถือพาไปดิ ไผอันนั้นน่ะ เฮ้อ โอ้ยตกใจเด้ เออ ไผเจ้าเป็นไผนั่นน่ะ <laughs> ไผ เจ้าชื่อแนวใด ข้อยบ่จื้อเจ้าผู้ใดเจ้านั่น โอ้ก็เดี๋ยว มายามต้อนให้ให้ให้กับเจ้าให้เด็กน้อยให้หลาน มานั่น มาหาเห็ดแล้วก็แว่ลงเลย บ่ถือฮอดคู่ฮอดคน เขาเจ้าใส่เบ็ดกบพี่น้อง ใส่เบ็ดกบเบ็ดปลา ปลานะเขาจะมาให้ลูกให้หลานพี่น้องพอคง ของหลานชาวผู้อยู่ไผ่เด้ผู้อยู่กำในเฮือนน่ะนะ อะไรพี่น้องขอบคุณคุณอะไรที่เบิ่งที่ส้มนะที่พี่น้องโอ้ย ลิ้นพันกันลิ้นใหญ่ ที่เบิ่งที่ส้มนะตอนนี้พี่น้องจะต้นจนจบ ถ้าว่าถืออกถือใจก็กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเทื่อหน้าว่า เถือว่ามีเห็ดปวกหลายกว่านี้เถือว่า ได้เห็ดเพาะหลายกว่านี้ <laughs> เถือว่าได้ยามต้อนยามดีอีกนะพี่น้องเนาะสบายดีสวัสดีค่ะ เมื่อยนี่หันใจนำบ่ทัน